สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่วันที่ 2 วันนี้เวลา 9:53 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 56 ซึ่งสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพเป็นครั้งแรกเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา การแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลกจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2502 ที่สาธารณรัฐสังคมนิยมโรมาเนีย ส่วนประเทศไทยส่งเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันครั้งแรกในปี 2532 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 30 ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีสำหรับครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 1,000 คนจาก 109 ประเทศทั่วโลก ซึ่งจะช่วยกระตุ้นและส่งเสริมให้การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์เป็นที่สนใจ ตลอดจนส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้แสดงความสามารถด้านปัญญาและพัฒนาศักยภาพของตนเองให้สูงขึ้น อีกทั้งช่วยเสริมสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างเยาวชน อาจารย์ และนักคณิตศาสตร์ของไทยกับนานาชาติ โอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขันความว่าคณิตศาสตร์เปรียบได้ว่าเป็นภาษาหนึ่งในโลกที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ตรงกัน เพราะคณิตศาสตร์ไม่ได้ใช้เฉพาะในสถาบันการศึกษาหรือการวิจัยเท่านั้น แต่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับทุกๆวิชา แม้แต่ในการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็จำเป็นต้องอาศัยความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ ดังนั้นการที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่จะสร้างความตระหนักในการเรียนคณิตศาสตร์ให้แก่นักเรียนกระตุ้นให้ครูและประชาชนทั่วไปมีความสนใจด้านคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ของประเทศไทยต่อไป เวลา 13:59 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานดาราศาสตร์ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมทรงวางศิลาฤกษ์อุทยานดาราศาสตร์ซึ่งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านการศึกษาค้นคว้าวิจัยและพัฒนาทางดาราศาสตร์ของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งเป็นแหล่งบ่มเพาะบุคลากรทางด้านดาราศาสตร์ในภูมิภาคและเป็นศูนย์รวมศิลปวิทยาการและนวัตกรรมดาราศาสตร์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและจัดกิจกรรมดาราศาสตร์รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยว จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆอาทิแบบจำลองอุทยานดาราศาสตร์นิทรรศการเครื่องเคลือบกระจกและทอดพระเนตรการปฏิบัติงานของเครื่องเคลือบกระจกขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยคนไทยสามารถลดต้นทุนการนำเข้าจากต่างประเทศประหยัดงบประมาณได้ 35-42 ล้านบาทที่ใช้เคลือบกระจกกล้องโทรทัศน์บนหอดูดาวแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาซึ่งตั้งอยู่บนดอยอินทนนท์และสามารถใช้เคลือบกระจกของกล้องโทรทัศน์คราวละหลายชิ้นที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 10 เซนติเมตรถึง 2.4 เมตรในความหนาระดับนาโนเมตร อุทยานดาราศาสตร์มีเนื้อที่ 54 ไร่ ประกอบด้วยอาคารศูนย์วิจัยและบริการทางดาราศาสตร์ที่มีห้องปฏิบัติการทางทัศนศาสตร์และห้องปฏิบัติการพัฒนาอุปกรณ์ทางดาราศาสตร์ อาคารฉายดาวมีส่วนจัดแสดงนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ดาราศาสตร์และส่วนท้องฟ้าจำลองขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 20 เมตร ความจุ 100 ที่นั่ง อาคารหอดูดาวซึ่งติดตั้งกล้องโทรทัศน์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 0.7 เมตรด้านข้างเป็นระเบียงดาวหลังคาเลื่อนเปิดออกได้ติดตั้งกล้องโทรทัศน์ขนาดเล็กและขนาดกลางจำนวน 4-6 กล้อง รวมทั้งอาคารศูนย์ประชุมและฝึกอบรมและลานกิจกรรมอเนกประสงค์กลางแจ้งที่รองรับได้มากกว่า 500 คนคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี 2560 เวลา 14:45 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์อำเภอแม่ริมทรงเปิดป้ายอาคารเทพรัตนราชสุดาในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานมูลนิธิพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมกับพระราชทานพระราชวโรกาสให้กงสุลกิติมศักดิ์ประจำเมืองสตุตการ์ดสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อก่อตั้งมูลนิธิสนับสนุนและแลกเปลี่ยนการศึกษาและวัฒนธรรมไทยเยอรมัน โดยได้พระราชทานเงินดังกล่าวแก่ผู้แทนสถาบันเพื่อดำเนินการต่อไป สำหรับอาคารเทพรัตนราชสุดากระทรวงสาธารณสุขร่วมกับทางสถาบันจัดสร้างขึ้นเป็นอาคารบำบัดอเนกประสงค์เพื่อเพิ่มศักยภาพการดำเนินงานเกี่ยวกับการพัฒนาสมองร่างกายและพฤติกรรมของเด็กด้อยโอกาส ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามพร้อมทั้งพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระนามาภิไธยสธ.ประดับเหนืออาคาร โดยเป็นอาคารสูง4ชั้นทรงเปียโนที่สื่อถึงการใช้ดนตรีในการบำบัดรักษาประกอบด้วยห้องฝึกกระตุ้นระบบประสาทสัมผัสห้องธาราบำบัดบูรณาการห้องดนตรีบำบัดห้องละครบำบัดห้องศิลปะบำบัดที่เน้นการเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองประสาทสัมผัสการได้ยินการมองเห็นและฟื้นฟูทางจิตใจไปพร้อมกันนอกจากนี้ยังมีห้องพักผู้ป่วยและห้องประชุมด้วย สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์เดิมชื่อศูนย์ส่งเสริมพัฒนาการเด็กภาคเหนือได้รับพระราชทานนามใหม่จากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อปี 2546 เป็นสถาบันวิจัยและสนับสนุนวิชาการด้านสุขภาพจิตส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้บริการทางการแพทย์แก่เด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีที่มีพัฒนาการช้าเด็กออทิสติกเด็กสมองพิการและเด็กที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้โดยนำองค์ความรู้ใหม่ๆมาปรับใช้ในการรักษาที่สามารถช่วยให้เด็กมีสมาธิดีขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นสถาบันแห่งเดียวในประเทศที่มีการวินิจฉัยภาวะออทิสติกโดยใช้ชุดกิจกรรมสถานการณ์จำลองสามารถวินิจฉัยเด็กได้ตั้งแต่อายุ 12 เดือนปัจจุบันมีผู้ป่วยนอกใช้บริการเฉลี่ยปีละ 40,000 รายและผู้ป่วยใน 3,000 ราย
ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จเยือนสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะทรงงานทางวิชาการณสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อทอดพระเนตรงานรวมทั้งทรงร่วมประชุมและทรงรับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับโครงสร้างและการดำเนินงานของศูนย์พันธุศาสตร์และการวางแผนงานการวิจัยร่วมในโครงการศึกษามะเร็งของตับในประเทศไทยซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และสถาบันมะเร็งของประเทศไทยกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา และทรงร่วมประชุมกับนักวิทยาศาสตร์ในด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติในโครงการผลิตยารวมถึงการติดตามงานในความร่วมมืองานวิจัยระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาในด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากทะเล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 676 จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 7:35 น.และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกแอร์เวย์สเที่ยวบินที่ CX 705 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 10:05 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงสานต่อความร่วมมือทางวิชาการการวิจัยและพัฒนายาจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติในการรักษาโรคมะเร็งชนิดต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งและเป็นประโยชน์แก่วงการวิทยาศาสตร์และมวลมนุษยชาติ
สภาพสังคมเมืองในปัจจุบันประชากรมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเป็นอันดับต้นๆ รวมถึงประเทศไทย ทั้งนี้มีรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าโรคที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศติดต่อกันมากว่า 10 ปี คือโรคมะเร็ง มีอัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ 60,000 กว่าราย และยังพบว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเฉลี่ย 1 รายในทุก 8 นาที จากสภาวะการดังกล่าว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงแสวงหาความร่วมมือทางวิชาการ งานวิจัยกับสถาบันที่มีชื่อเสียง ทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ เพื่อพัฒนางานในด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพ วิทยาศาสตร์เคมี และวิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่ทรงมีความเชี่ยวชาญมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงสนพระทัยศึกษางานวิจัย และพัฒนานำสารสกัดจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ มาพัฒนาเป็นตัวยาในการรักษาโรคมะเร็ง จนมีผลงานวิจัยเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ในการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงสานต่อความร่วมมือทางวิชาการ การแลกเปลี่ยนความรู้ งานวิจัยกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ณ กรุงวอชิงตันดีซีในโครงการวิจัยโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีที่ได้ทรงศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการศึกษาวิธีการรักษามะเร็งตับและท่อน้ำดีในรูปแบบอื่นๆ โดยที่ผ่านมาทรงลงพระนามข้อตกลงความร่วมมือทางผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และโครงการพัฒนายาฝ่ายบำบัดและวินิจฉัยมะเร็ง สถาบันมะเร็งแห่งชาติทรงร่วมประชุมเรื่องโครงการวิจัยมะเร็งตับและท่อน้ำดีกับคณะนักวิจัยอาวุโส พร้อมทั้งส่งหารือเกี่ยวกับความร่วมมือของทั้งสองสถาบันที่ต่างมุ่งมั่นพัฒนาผลงานวิจัยเพื่อพัฒนาเป็นตัวยานำไปรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งอันเป็นประโยชน์สูงสุดแก่วงการวิทยาศาสตร์และมวลมนุษยชาติต่อไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงานฝ้ายทอใจครั้งที่ 8 วันนี้เวลา 11:18 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงเปิดงานฝ้ายทอใจครั้งที่ 8 ซึ่งศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนหรือสสป.สนองพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพให้เป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างกว้างขวางรวมทั้งกระตุ้นให้ทุกคนหันมาใช้ผ้าฝ้ายทอมือของไทย โดยปีนี้จัดงานขึ้นภายใต้แนวคิดอมตะเสน่ห์ฝ้ายไทยเพื่อแสดงให้เห็นว่าผ้าฝ้ายทอมือของไทยมีความสวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสะท้อนถึงภูมิปัญญาและมรดกทางวัฒนธรรมและสามารถนำมาต่อยอดเป็นงานผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้ การจัดงานครั้งนี้มีการแสดงนิทรรศการน้ำพระทัยแม่แห่งแผ่นดินในงานผ้าศิลปาชีพนิทรรศการผ้าอาเซียนภูษาแพรพันธ์สายสัมพันธ์อาเซียนโดยอาจารย์เผ่าทองทองเจือรวมทั้งมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายอาทิเสื้อผ้ากระเป๋าและหมวก โดยเฉพาะผ้าฝ้ายศิลปาชีพพิมพ์ลายพิเศษ5ลวดลายประกอบด้วยลายกุหลาบพันปีวิหกเริงรมเส้นสายลีลาบุปผาราชินีและจรัสลดาที่นำมาจำหน่ายเฉพาะภายในงานนี้เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการประกวดออกแบบชุดทำงานจากผ้าฝ้ายการสาธิตและการออกร้านครูช่างศิลปะหัตถกรรมรวมทั้งการออกร้านของสมาชิกกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าเป็นต้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนหนองบัวระเววิทยาคารอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนางสาวรัชดาเถิดมงคลราษฎรตำบลชีลองอำเภอเมืองและครอบครัวเด็กหญิงสายรุ้งเสวียงวาดราษฎรตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิที่ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเป็นทุนการศึกษาต่อเนื่องทุนประกอบอาชีพทุนสนับสนุนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและสิ่งของพระราชทาน โอกาสนี้องคมนตรีและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้มอบถุงพระราชทานจำนวน 600 ถุงแก่ราษฎรในพื้นที่ พร้อมกันนี้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลรามาธิบดีไปออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาพยาบาลและด้านทันตกรรมแก่ราษฎรรวมทั้งสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดไปให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ คุณวิรินทิรานาทองบอจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ